หัวข้อนี้จะเป็นหัวข้อสุดท้ายนะครับสำหรับ ในบทเรื่อง ทัศนศาสตร์กายภาพ นะครับก็คือเรื่องของ polarization ของแสง นะฮะ ที่ผ่านมาเราพูดถึงการ แทรกสอดและการเลี้ยวเบนเนี่ยนะครับ เราพูดถึงการ แทรกสอดและการเลี้ยวเบน เราพูดถึงการ แทรกสอด นะครับและการ เลี้ยวเบน ทั้งสองกรณีนี้เป็น ผลมาจากสมบัติของ ความเป็นคลื่นนะครับ ซึ่งคำว่าสมบัติของความเป็นคลื่นนี้เป็นสมบัติของความเป็นคลื่น ทั่วไป ความหมายของทั่วไปในที่นี้ก็หมายความว่า ไม่ว่าจะเป็นคลื่นชนิดไหนนะไม่จำเป็นจะต้องเป็นคลื่นแสงจะสามารถมีสมบัติของการแทรกสอดและเลี้ยวเบน ได้ นะฮะแต่สิ่งที่เราจะพูดถึงในหัวข้อนี้คือ polarization ของแสงเนี่ยเป็นสมบัติเฉพาะของคลื่นชนิดหนึ่ง นะครับ ก็คือมันเป็น ไอ้ปรากฏการณ์ polarization เนี่ยนะครับ เป็นสมบัติของคลื่นชนิดหนึ่งที่เราเรียกว่าเป็น คลื่น ตามขวาง นะครับเราเรียกมันว่าคลื่นตามขวาง ความหมายของคลื่นตามขวางก็คือว่า ทิศทางการสั่นของคลื่น นะฮะ ก็คือ ทิศทางการสั่นของคลื่น ทิศทางการสั่นนะครับของคลื่นจะ ตั้งฉาก กับ ทิศของ การ เคลื่อนที่ นะฮะ ทิศของการสั่นของคลื่นจะตั้งฉากกับทิศของการเคลื่อนที่เราเรียกคลื่นชนิดนี้ว่าคลื่นตามขวาง นะครับ ในกรณีของคลื่นแสง นะฮะก็จะเป็นไปตามนั้นก็คือว่า ทิศการสั่นของคลื่นแสงก็คือทิศการสั่นของ สนามไฟฟ้าหรือสนามแม่เหล็ก นะฮะ สนามไฟฟ้าก็คือทิศการสั่นของสนามไฟฟ้าหรือ ทิศการสั่นของสนามแม่เหล็ก จะเห็นว่า ทิศการสั่นของสนามแม่เหล็ก หรือทิศการสั่นของสนามไฟฟ้านี้ นะครับ จะตั้งฉากกับทิศของ การเคลื่อนที่ ทิศของการเคลื่อนที่ ใช่ไหมครับนั้นทิศของการสั่นของสนามไฟฟ้ากับสนามแม่เหล็กจะตั้งฉากกับทิศของการเคลื่อนที่ เราเรียก คลื่นในลักษณะนี้ว่าเป็นคลื่น ตามขวาง ตรงกันข้ามนะครับถ้าเป็นกรณีของคลื่นอีกชนิดหนึ่งที่เราเรียกว่า คลื่นตามยาว คลื่นอีกชนิดหนึ่งที่เราเรียกว่า คลื่น ตามยาว ซึ่งในกรณีนั้นนะครับ เราได้ว่า ทิศ การสั่น ขนาน กับ ทิศ การ เคลื่อนที่ นะครับตัวอย่างของคลื่นนี้ก็คือคลื่น เสียงนั่นเอง นะครับทิศของการสั่นของอากาศ นะจะ มีทิศ สั่น ในแนวเดียวกับ ทิศของการเคลื่อนที่ของคลื่น นะครับดังนั้นอันนี้คือคลื่นตามขวางคลื่นตามยาว อันนี้คือคลื่นตามยาว นะครับ เพราะฉะนั้น คลื่นตามยาวจะไม่มีปรากฏการณ์ polarization ในขณะที่คลื่นตามขวางจะมีปรากฏการณ์ polarization นะครับ ทีนี้ polarization คืออะไร เราจะนิยามนะครับระนาบการสั่น นะ ของคลื่นในที่นี้ก็คือคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าคลื่นแสงเนี่ยนะครับ โดยบอกว่าระนาบการสั่นของสนามไฟฟ้าเนี่ยนะครับ เรานิยามว่ามันคือระนาบโพลาไรซ์ นะฮะ จริงๆแล้วคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเนี่ยเราจะอธิบายด้วยคลื่นของสนามไฟฟ้าหรือคลื่นของสนามแม่เหล็กก็ได้นะครับแต่ในทางปฏิบัติเราพบว่า เราตรวจวัด คลื่นของสนามไฟฟ้าได้ง่ายกว่านะครับเพราะฉะนั้นโดยทั่วไปเรามักจะ พูดถึงคลื่นสนามแม่เหล็ก โดยพูดว่ามันเป็นคลื่นการสั่นของสนามไฟฟ้านะครับ ทีนี้ ถ้าคลื่นขบวนหนึ่งเนี่ยนะครับ มีการสั่นของสนามไฟฟ้าอย่างในรูปนี้ นะฮะ ก็คือมีการสั่นของสนามไฟฟ้าสั่นขึ้นสั่นลง ตามแนวนี้ นะครับ เราจะเรียก แนวการสั่นตรงนี้เนี่ยนะครับว่า เราจะเรียกแนวการสั่นตรงนี้ว่า ระนาบ โพลาไรซ์ นะครับ เราจะเรียกแนวการสั่นตัวนี้ว่าระนาบโพลาไรซ์ นะ ซึ่งระนาบโพลาไรซ์ ก็จะ เป็นระนาบ อยู่ในระนาบที่ เป็นระนาบที่เวกเตอร์ของการสั่นนะอยู่บนระนาบโพลาไรซ์นี้ นะครับ ซึ่ง ถ้าจากในรูปนี้ถ้าเราดู สนามไฟฟ้าทิศของการสั่นของสนามไฟฟ้าในรูปนี้นะครับ ระนาบโพลาไรซ์ก็จะเป็นระนาบนี้ นะครับก็คือระนาบที่มี สนามไฟฟ้า อยู่บนระนาบในระหว่างที่เคลื่อนที่ไปไอ้ตัวนี้ก็คือ ระนาบโพลาไรซ์ นะครับ ทีนี้ เราบอกว่าคลื่น แสงเป็นคลื่นตามขวางนะครับ ถ้าแสงที่สั่นอยู่บนระนาบโพลาไรซ์เดียว นะฮะ เราจะเรียกแสงนั้นว่าแสงโพลาไรซ์ นะฮะ ตัวอย่างเช่น อย่างในรูป นะอย่างในรูปนี้เนี่ย นะอย่างในรูปนี้นะจะเห็นว่าคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าที่วิ่งมาเนี่ย ตัวสนามไฟฟ้าเนี่ยสั่นอยู่ในระนาบโพลาไรซ์ระนาบเดียวตลอดนะครับเราจะเรียกแสงในลักษณะนี้ว่าเป็นแสงโพลาไรซ์ แสง โพ ลาไรซ์ นะครับ แต่ ในธรรมชาติเนี่ยเราพบว่า ในหลายๆครั้งเนี่ยนะครับแสงจากธรรมชาติที่วิ่งมา เนี่ย มันเป็นคลื่นตามขวางก็จริงอยู่แต่มันไม่ได้สั่นอยู่ในระนาบโพลาไรซ์เดียวกัน เราอาจจะมองตรงนี้เหมือนกับว่ามันมีแสงวิ่งมาพร้อมๆกันในแนวเดียวกันหลายขบวน แล้วแต่ละขบวนก็มีระนาบโพลาไรซ์ของมันเองนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเรามองเข้าไปตามแนวที่แสง วิ่งเข้ามาเนี่ยเราอาจจะเห็นภาพของแนวการสั่นหรือระนาบโพลาไรซ์ ของแสง ในลักษณะอย่างนี้ นะครับ ของแสงในลักษณะอย่างนี้ ถ้าแสงที่วิ่งเข้ามาแล้วมันวิ่งมาหลายๆขบวนพร้อมกันแล้วแต่ละขบวนเนี่ยสั่นในระนาบโพลาไรซ์ต่างกันในลักษณะอย่างนี้ นะครับ เราจะเรียกแสงพวกนี้ว่าเป็น แสง ไม่ โพลาไรซ์ นะครับเราจะเรียกแสงพวกนี้ว่าเป็นแสงไม่โพลาไรซ์ เพราะฉะนั้นอย่างในรูป ข้างล่างนี้นะครับตัวนี้คือแสงไม่โพลาไรซ์ ส่วนตัวนี้ คือแสงโพลาไรซ์ คือแสงที่สั่นในระนาบเดียวกันตลอดเวลา ในกรณีนี้คือแสง โพลาไรซ์ นะครับเพราะว่ามันสั่นในระนาบเดียวกันตลอดเวลา สำหรับประเด็นที่อยู่กลางๆระหว่าง2กรณีนี้ก็อย่างเช่นว่า มันสั่นในบางระนาบแต่ว่าไม่ใช่ทุกระนาบ นะครับสั่นในบางระนาบแต่ไม่ได้ทุกระนาบ อย่างในกรณี แรกเนี่ยคือบอกว่าสั่นทุกระนาบเลย สั่นหมดเป็นไปได้หมดทุกทิศทางเราเรียกว่าแสงไม่โพลาไรซ์ ถ้าสั่นที่ระนาบเดียวเราเรียกว่าแสงโพลาไรซ์แต่ถ้าสั่นที่บางระนาบนะแต่บางระนาบไม่มีในลักษณะอย่างนี้เราจะเรียกว่าเป็นแสงโพลาไรซ์บางส่วน นะครับ นะสองกรณีนี้เราจะเรียกว่าเป็น แสง โพลาไรซ์ บางส่วน นะครับเราจะเรียกว่าเป็นแสงโพลาไรซ์บางส่วนก็คือ สั่นในบางระนาบเท่านั้น นะครับ สัญลักษณ์ที่ เขียนตรงนี้นะฮะเป็นสัญลักษณ์ที่แทน ลักษณะการโพลาไรซ์โดยที่เหมือนกับเรามองเข้าไปจาก มองตรงเข้าไปตามแนวที่แสงวิ่งเข้ามาแล้วดูระนาบของการสั่นนะครับ ครับเพราะฉะนั้นตัวนี้เป็นสัญลักษณ์แสดงระนาบ การโพลาไรซ์ของแสงนะครับ สมบัติ polarization ของแสงนี่มีประโยชน์มากนะครับมีการเอาประยุกต์มาประยุกต์ใช้ หลายอย่าง นะที่เห็นชัดๆเลยก็อย่างเช่นพวกที่เป็น display บน เครื่องคิดเลขหรือแม้แต่โทรศัพท์มือถือ นะฮะก็ใช้หลักการของแสงโพลาไรซ์ผ่านสมบัติทางแสงของวัสดุที่เราเรียกว่าผลึกเหลวหรือ liquid crystal นะครับ หรือแว่นตากันแดดบางอันที่ ถ้าไปดูว่าเขียนว่าเป็นเลนส์โพลารอยด์นะก็ใช้ลักษณะของ polarization ของแสงนะครับทีนี้มันใช้ยังไง เดี๋ยวเราจะมาดูกัน